สวัสดีครับ วันนี้มาตัดไข่กันอีกครั้งนะฮะ คลัชนี้เราก็มาลุ้น candy นะฮะตัวพ่อเป็นตัวที่เรากำลังรอลุ้นอยู่ว่าสรุปเขาเป็น Paradox หรือว่าเขาเป็นตัวเต็มนะฮะพ่อเราเป็น OD Enchi Het Candy นะครับที่คอกก่อนให้ตัวเต็มหมดเลยนะฮะ คลัชนี้ใช้เป็น OD Enchi Het Candy เข้ากับตัวเมียเป็น Candy Pastel นะครับเพราะนั้น ทุกตัวที่เป็นตัวเต็มจะเป็น candy หมดนะฮะเราดูแค่ combo มี combo อะไรบ้างนะฮะ เขาว่าน่าจะพิสูจได้แล้วว่าตัวพ่อเขาสรุปว่าน่าจะเป็น candy ตัวเต็มนะครับเพราะว่า ทุกฟองก็เป็น candy นะฮะไม่มี het หลุดออกมาเลย นะครับ ก็ pastel candy เพศเมีย ไข่ก็55วันเหมือนเดิมเลยตอนนี้ทุกคลัชออกมาเป๊ะๆบางคลัชก่อนวันหนึ่งด้วย54วัน ก็ candy แต่เป็น candy อะไรเดี๋ยวออกมาแล้วค่อยดูอีกทีหนึ่ง สำหรับ combo ถ้ามี OD หรือเปล่าเนี่ยต้องคงต้องรอหลังออกคาบอะครับเพราะดูไม่ออกจริงนี่ดูความใสคิดว่าอาจจะมี candy ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีตัวไหนมี OD ตัวไหนมี Enchi ยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง ได้ไข่ใบใหญ่ จำนวนก็เลยมีอยู่แค่นี้5 ฟอง นะฮะเป็นตัวเต็มหมดเลยก็คือเป็น Candy ทั้งหมดส่วน combo เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนออกคราบนะครับก็พิสูจละว่าพ่อตัวที่ได้มาเป็น OD Enchi Het Candy เนี่ยสรุปว่าเขาเป็น Candy ตัวเต็มนะฮะเพียงแต่ว่าเขาจะครบ morph ทั้ง OD ทั้ง Enchi หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกัน โอเคครับ มาอัปเดต คลัชของ Candy เข้ากับ Candy นะครับลองดูว่าจะได้อะไรบ้าง ตัวผู้ที่เรา proof คิดว่าน่าจะ proof ได้แล้ว 100% นะฮะว่ามันไม่ได้เป็น Het นะฮะคือ OD Enchi Het Candy คลัชนี้ผมเข้ากับ Candy Pastel นะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราได้ตัวเต็มมาทุกตัวอีกแล้วอีกคลัชหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมน่าที่จะ firm ได้แล้วว่าตัวผู้ที่เป็น Enchi OD Het Candy เนี่ยมันเป็น Candy ตัวเต็มนะฮะที่ Paradox มันแทบทั้งตัวเลยเราก็เลยมองไม่ออกแต่ต้น นะครับ แต่ว่า ผมมาไล่ดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวพ่อมันที่เราได้มาเป็น OD Enchi Het Candy เนี่ย พอมันแปลงร่างแล้วตอนนี้คิดว่าเป็นตัวเต็มแน่นอนละเพราะนั้นผมคิดว่ายีนของเขา combo ของเขาน่าจะ drop ลงผมคิดว่าน่าเป็นแค่ OD Candy นะฮะเพราะว่าคลัชที่เข้ากับEnchi Albino คือ คลัชแรกๆนะฮะ มันไม่มี Super Enchi โผล่ออกมาเลยนะฮะแต่ว่ามี บางตัวที่สีคือเด้งกว่าปกติมาจาก OD นะฮะผมเลยคิดว่าน่าจะเป็น OD Candy นะฮะเพศผู้ตัวนั้นลองมาดูว่าคลัชนี้เราได้อะไรและเพศอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเลือกมาจากไข่แต่ยังไม่ได้ออกคราบนะครับ ทุกตัวเป็น Candy หมดนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่เป็น Candy แต่จะให้ตี morph เดี๋ยวผมขอออกคราบทีหนึ่งนะครับอันดับแรกคือมาอัปเดตว่า ตัวผู้ตัวนั้นไม่ได้เป็น Het คือเป็นตัวเต็ม นะครับแล้วก็ เราจะได้มาดูเพศกันแต่ Het ตรง Het stamp อย่างเดิมนะฮะดูแล้วมันก็คล้ายกับมี Enchi มันก็มาจาก OD แสดงผลคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้พ่อเขาผมคิดว่าไม่น่าจะมี Enchi ต้องดูออกคราบนะฮะจะเห็นชัดว่าอะไรบ้างดูเพศดีกว่า ครับอย่างต่ำๆก็คือ Candy อยู่ละเรามาลุ้นกันว่ามีเพศอะไร เพศเมียหนึ่ง เมีย2เมีย3เพศเมีย4เพศเมียเพศเมียทั้งหมดเลย เพศเมียหมดเลยครับ เป็น candy แต่จะมี OD ตัวไหนเดี๋ยวรอออกคราบนะครับ จะมีพาสเทลตัวไหนเดี๋ยวรอออกคราบนะครับ อย่างต่ำๆก็คือ candy และเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเก็บ candy ตัวเต็มเพศเมีย ก็รอคลัชนี้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแต่ละตัว แล้วเดี๋ยวออกคราบมาเราน่าที่จะชัดเจนว่าตัวไหนมี OD สีมันจะต่างเลยครับ แล้วก็มันจะมี blush ขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งในส่วนของลายแล้วก็ marking ต่างๆ ก็จะมีบอกได้ ปุ๊บ โอเคนะครับ5ตัวเพศเมียหมด5ตัวเนาะ3 4 3 4 5 5ตัวเพศเมียทั้งหมดครับ